ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำเมนูประหยัดนะครับเป็นผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้เหลืองนะครับผมจะทอดให้เต้าหู้เหลืองกรอบนะครับมีความนุ่มในนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองศึกษาการทำของผมนะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ ครับสูตรทำง่ายค้าขายดีนะครับผัดถั่วงอกเต้าหู้เหลืองนะครับผมเมนูประหยัดและอร่อยนะครับ ครับอย่าลืมครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53 #กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่สำคัญก็จะเป็นถั่วงอกนะครับ นี่ครับ ซื้อถั่วงอกมานะครับแล้วก็แช่น้ำล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มีเต้าหู้เหลืองนะครับจะใช้เต้าหู้เหลืองหรือเต้าหู้ขาวก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วก็มีต้นหอมนะครับแครอท นี่ครับ กระเทียมกลีบนะครับผม หอมหัวใหญ่พริกแดงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสปรุงรสซอสหอยนางรม พริกไทยป่นนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับผม น้ำปลานะครับ นะครับผม ก็ทำการล้างทำความสะอาดผักทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาหั่นนะครับผม สำหรับต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับแครอทก็หั่นประมาณเหมือนในคลิปเลยนะครับไม่ต้องหนามากนะครับเดี๋ยวจะสุกยากนะครับผม ครับหอมหัวใหญ่ก็หั่นตามนี้เลยนะครับนี่ครับพริกแดงด้วยนะครับ กระเทียมก็ทุบเตรียมพร้อมที่จะลงมือผัดนะครับเดี๋ยวสักครู่มาแนะนำวิธีการทอดเต้าหู้กันเลยนะครับ นี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะครับ การทำอาหารต้องพร้อมทุกอย่างนะครับ ถั่ว เต้าหู้เหลืองก็หั่นประมาณนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะหั่นลักษณะไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม มาตั้งกระทะเลยนะครับใส่น้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันพืชนะครับลงไปนะครับรอให้น้ำมันเขาร้อนก่อนนะครับน้ำมันร้อนแล้วถึงจะใส่เต้าหู้ลงไปนะครับ ให้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ ปล่อยให้เต้าหู้เขาลอยตัวนะครับน้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นค่อยปรับเป็นไฟอ่อนนะครับ ให้ความร้อนดันเต้าหู้นะครับให้เต้าหู้พองนะครับผมแล้วก็ใช้ตะเกียบเขี่ยหรือใช้ ปลายแหลมครับเหล็กปลายแหลมหรือว่าช้อนส้อมก็ได้ครับทิ่มลงไปนะครับให้น้ำมันความร้อนของน้ำมันเข้าไปในเต้าหู้นะครับผม ครับเมื่อพองได้ที่แล้วก็ค่อยเร่งไฟนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับทิ่มเข้าไปครับทิ่มเข้าไปนะครับใช้ช้อนส้อมก็ได้นะครับ ให้ความร้อนก็เข้าไปถึงด้านในนะครับให้ทอดให้ด้านนอกกรอบนะครับแล้วด้านในก็จะนุ่มนะครับผม นะครับสำหรับคนที่ชอบทานเต้าหู้นะครับ บางท่านอาจจะไม่ต้องทอดก็ได้นะครับผัดไปแบบนั้นเลยก็ได้นะครับ นี่ครับการทำอาหารนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ ครับช่วงนี้ใช้ไฟปานกลางนะครับนะครับ น้ำมันเหลือก็ เอามาผัดได้นะครับเอามาใช้ได้นะครับน้ำมันยังดีอยู่เลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ได้ที่เลยครับเหลืองครับข้างนอกเหลืองกรอบข้างในนุ่มนะครับ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับจากนั้นมา เจียวกระเทียมเลยนะครับให้เหลืองหอมนะครับผม ครับจากนั้นก็ใส่แครอทลงไปนะครับ แครอทมันจะสุกยากหน่อยนะครับ ไม่ต้องหั่นหนามากนะครับหั่นประมาณนี้นะครับผมแล้วจากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะครับหอมหัวใหญ่นี่มีความหอมนะครับแล้วก็มีความหวานหน่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงนะครับซีอิ๊วขาวนะครับซอสหอยนางรมซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลานะครับน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ บางท่านอาจจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับใส่ช่วงที่ ใส่ถั่วงอกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม ค่อยๆผัดไปให้แครอทเขามีความนิ่มหน่อยนะครับ หอมนะครับหอมนะครับ หยอดน้ำปลาครับ ครับจากนี้ก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะครับเพื่อนครับนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นจานเดียวนะครับจานเดียวก่อนนะครับ เยอะนะครับเนี่ยครับเยอะ น่าทานจริงๆครับเพื่อนๆครับ เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่ราคาประหยัดนะครับไม่กี่บาทเองนะครับเพื่อนๆครับลองไปทำทานดูนะครับให้ทุกคนในครอบครัวทานนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ครับในบ้านรับรองอร่อยติดใจครับผมโรยพริกไทยลงไปหน่อยนะครับช่วงที่เราผัดนี้ก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับ ขาดเหลือสิ่งใดนะครับรสชาติอะไรก็ เติมลงไปนะครับแล้วก็เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงครับถ้ามันแห้งเกินไปนะครับครับจากนั้นก็ใส่ถั่วใส่เต้าหู้ลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยต้นหอมพริกแดงนะครับผมจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดชอบน้ำก็เติมน้ำลงไปได้นะครับช่วงระหว่างผัดนี่นะครับ นะครับเราจะผัดไม่ให้ ถั่วงอกเขาสุกมากนะครับผมนะครับไม่งั้นมันเขาจะเหี่ยวนะครับผม จะทานไม่ค่อยอร่อยนะครับ ผัดถั่วงอกนี่เหมาะกับ ทานใหม่ๆนะครับทำเสร็จใหม่ๆทานนี่จะอร่อยมากๆเลยนะครับ ถั่วงอกเขาก็จะไม่เหี่ยวนะครับนะครับไม่เหี่ยวไม่รีบนะครับ นี่ครับได้ที่แล้วนะครับตักใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนลองมาทานดูด้วยกันนะครับผมนี่ครับได้จานใหญ่เลยครับ ผมแบ่งมาครึ่งหนึ่งนะครับถั่วงอกที่ซื้อมาไว้ผัด รอบกลางวันอีกหนึ่งมื้อนะครับนี่ครับ และทานเคียงคู่กับพริกน้ำปลานะครับอร่อยเลยนะครับเพื่อนครับ มีน้ำขลุกขลิกด้วยนะครับได้คลุกข้าวอร่อยนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะทำขายก็ขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ นี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับ ครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยครับเป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับราคาประหยัดนะครับ ตักให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับนี่ครับ น่าทานจริงๆครับ ไปลองทำทานดูนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ครับหรือว่าจะค้าขายก็ได้นะครับขายดีนะครับเมนูนี้นะครับ นะครับ ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ครับสวัสดีครับ